สวัสดีครับตอนเช้าๆก็ เอาออกมาลองแล้วนะฮะสองทีสองตัว ตัวเล็กทดลองไปประมาณทัก3 นิ้วแล้วตัวนี้ ไซส์สวยหน่อยฮะ ไซส์น่าจะโลได้ กับตัวใหม่ล่าสุด New Bontac RA4 เป็นปืนศูนย์ฮะปืนศูนย์ศูนย์หน้าเปิด ไซส์โลฮะตัวนี้ไซส์สวยตัวที่สองที่ยิงโอ้ยไอช่อนขึ้น ตัวเล็กฮะเดี๋ยวรอฮะ สองทีสองตัวครับ <coughs> ก็เอามาทดลอง กับรางตัวใหม่ แจ๋วฮะ เดี๋ยวก็จะได้คงจะได้ ทำขึ้น สวยๆยิงเพิ่งยิงขึ้นมาฮะไซส์น่าจะโลได้ตัวนี้ RAC New Bontac ให้ดู ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ถอดออกมาจากคอลเลกชัน2ครับ แกนมันก็จะประมาณนี้ฮะรูปทรงของแกนมัน ชักอยู่ที่ประมาณ75ครับ ทิ้งปลายไว้42ปีก50ยางตึง บางนองฮะเอารางออกมาทดลอง ใช้ลูกดอก4 มิลตัวนี้ ก็ปลานิลไซส์โลฮะ ยิงทีที่สองจริงๆเลย ไม่ได้ว่าเพิ่งยิงถูกแล้วเอามาลงให้ดู ตัวที่สองที่ยิงเลยเพราะว่าปลามันไม่ค่อยได้ขึ้นหรอก ไซส์โล ไซส์โลแล้วฮะตัวนี้เนี่ย ดูหางมันก็รู้แล้วเนี่ย สวัสดีฮะช่างเส เดี๋ยวก็คงจะได้ทำจำหน่ายเป็นปืนศูนย์นะฮะ เพราะว่าทดลองแล้วก็โอเค เป้ามันก็ถูกบังคับให้แคบลง สวยๆสวัสดีครับเสีย <laughs> ช่างเสฮะก็ จะเป็นศูนย์ ประมาณนี้แล้วก็มันจะเป็นศูนย์เปิดนะฮะ ผมทำปืนศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์หน้าเปิด ศูนย์หน้านี้จะถูกเปิดตามการพันสายของลูกค้า อย่างลูกค้าพันสายออกทางซ้ายอย่างนี้ก็ศูนย์ก็จะถูกเปิดด้านซ้ายนะฮะ ก็ เดี๋ยวคงจะได้เอาออกมายิงเรื่อยๆฮะยิงตลอดแหละพูดถึงว่าเพราะว่าผมยิงเข้ามือแล้ว มันก็ จะชินแล้วคราวนี้ เพราะว่าเรารู้ตำแหน่งของศูนย์เราแล้วเราก็ ยิงได้ปกติ แล้วก็การพันสายการอะไรพวกนี้ มันก็จะแบบยังไงอะ มันจะได้เร็วเหมือนเราเล็งรางทั่วไป การเก็บสายการพันสายมันจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ก็โอเคฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ดูก่อนว่ามันจะมีตัวอีกไหม กับตัวรางตัวใหม่ฮะ New Bontac RA4 ขอตั้งชื่อเขาหน่อย ตั้งหนีตัว Bontac หน่อยเพราะว่า Bontac ก็มีคนเอาไป พูดเยอะ ก็เราก็ต้องการให้รางของเราเป็นที่รู้จักเฉพาะแค่เรา ไม่ได้เอาไปพูดในส่วนรวมฉะนั้นแล้วก็จะหนีคำว่าบอนแท็กไปเลยบอนแท็กไอ้คำว่าบอนแท็กนี้คือตัวนั้นก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่าเลิกผลิตไปเลย ก็ใครจะเอาไป ใช้ในชื่อของท่านก็แล้วแต่ผมก็ปล่อยแล้วผมก็จะเอาเป็น รุ่นใหม่ของผม แต่แรกๆอาจจะเอาเป็นนิวไปก่อนเพื่อให้คนตามรางบอนแท็กผมมา แล้วก็จะเป็น New Bontrac RA4 อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็โอเคฮะเดี๋ยวผมจะ ยิงปลาต่อก่อน เผื่อมันขึ้นอีกเพราะว่าวานนี้ถ่ายคลิปอยู่ขึ้นมาตัวใหญ่ ยิงไม่ทันโอเคฮะ ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ ดอกสามฮะ <coughs> ไซโลเลย ไซโล แต่ปัญหาคือมันอยู่หน้าไม้ มันอยู่หน้าต่อ ก็ต้องยิงฮะไซส์มันสวยฮะไซส์น่าจะโลได้ เข้ากลางตัว คงไม่ลงไปเอาฮะเดี๋ยวก็ต้องยิงซ้ำให้ลูกดอก ดึงลูกดอกขาดเลยอย่างเงี้ย ไซโลนะฮะเนี่ยไซโล แจ๋วฮะ3 4 3ตัวไม่พลาดเลย ตัวนี้สวยฮะไซโลฮะน่ะ หางแดงเลย ยิงก็ประมาณสัก ประมาณไม่เกิน10 เมตรฮะประมาณ 7-8 เมตรได้ ยิงจริงนะฮะไม่ใช่ เอาปลามา ลูกดอกเสียบซื้อปลามาแล้วมาเสียบลูกดอกเหมือนที่ บางคนเข้าใจ อันนั้นคือออกแนวกวนตีนแล้ว ก็โอเคฮะ ตัวแรกที่ได้ไปก็น่าจะโลตัวนี้ก็โลฮะเนี่ย3 4 3ตัวส่วนตัวแรกอะมันประมาณสัก3 นิ้วทดลอง ตัวนี้ก็เนี่ยไซโล เดี๋ยวคงจะ มัดไว้แล้วก็ ยิงซ้ำเพราะว่าผมไม่ลงไปเอาอยู่แล้ว สวัสดีตอนเช้าๆนะฮะนี่ก็ ไลฟ์ให้ดูฮะว่า ผมเอาออกมายิงจริงๆไอตัว New Bontrac RA4 เนี่ย ก็ เป็นปืนศูนย์ ศูนย์หน้าเปิดฮะ ตัวนี้ RA4 RA4 นะฮะตัวนี้ RA4 ปี50ยางตึง กับไซปลาฮะไซโล แจ๋วฮะเดี๋ยวผมยิงซ้ำก่อนผมไม่ลงไปเอา เพราะว่าผมเดี๋ยวผมมัดไว้เดี๋ยวผมก็บอกสายใหญ่ ยิงซ้ำ เพราะว่าโอ้โหขึ้นใหญ่ยัง มีมาเรื่อยๆฮะแต่ถ้าเห็นตัวก็ไซโลเท่านั้นอ่ะ มันไม่ค่อย ล่องเหมือนแถวกรุงเทพแถว อยุธยานครปฐมมันจะเป็นปลาเหมือนแบบว่าปลามันไม่ใช่ปลาน้ำไหลฮะเป็นมันไม่มีน้ำขึ้นน้ำลงมันจะเป็นเหมือนคลองตัน คลองมันตันคลองมันจะไม่มีน้ำไหลขึ้นไหลลงอะไรเงี้ย ปลามันก็ไม่ล่องแต่ปลามันก็จะขึ้นแอบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไซโลฮะเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวผมซ้ำปลาก่อนผมไม่ลงไปเอา โอเคฮะแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ตัวนี้ของวสันต์เขา มากับวสันต์วันนี้วสันต์เขาเอาคอลเลกชันแรกมาเป็นรางกลม เขาก็ได้3ตัว ไซส์สวยฮะปลาไซส์8 ขีดครึ่งโลทั้งนั้น ส่วนของผมนี่ได้มา เจ้าตัววสันต์
2 4 6 7
7ตัว อันนี้คือ7 ทีนะฮะไม่ใช่ว่าหมูนะ อันนี้คือผมทดลองยิงไอ้พวกตัวเล็กๆด้วยเพราะว่าผมเพิ่งทำปืนศูนย์ เป็นปืน คอลเลคชัน4ฮะเนี่ยที่วสันต์เขาถืออยู่เนี่ยจะเป็นศูนย์ยึดบน ราง130จะเป็นNew Bontrac R4 ตัวนี้แจ๋วฮะตัวนี้7 ทีไม่พลาดเลยวันนี้ ก็ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ดัดแปลงมาจากตัวคอลเลคชัน2ที่ยิงเมื่อวานนี้แต่ผมก็จะคงจะได้ ทำตัวแบบสมบูรณ์ลงมาใส่มัน ตัวนี้ก็เดี๋ยวติดตามฮะตัวนี้แจ๋วมาก ในระบบการยิงโอเคครับฝากไว้ด้วยครับ